เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights Re:BIRTH นะครับในคลิปนี้วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับมาดูนะครับไว้ก่อนนะเป็นน้ำจิ้มนะสำหรับแนวทางในการเลือกนะครับจากกิจกรรมแจกใบเลือก Seven Knights นะครับวันละหนึ่งใบรวมเจ็ดใบนะครับอันนี้เราสามารถนะครับเลือกได้เลยว่าเราอยากได้ Seven Knights ตัวไหนบ้างแต่นะครับคำถามคือเราควรที่จะทำตัวไหน ซี หก หรือทำ ซี สอง ซี สอง ซี สอง นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูเนาะนะครับพร้อมกับอธิบายนะครับการใช้งานต่างๆนะของ Seven Knights นะครับ Seven Knights ทั้งแปดนะให้กับเพื่อนๆได้ทราบกันเนาะนะครับว่าตัวไหนค่อนข้างได้ใช้เยอะแล้วก็คอนเทนต์ไหนบ้างนะครับก่อนไปรับชมคลิปฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง BLUECHANEL ของเราด้วยนะครับพร้อมแล้วไปดูตัวแรกกันเลยครับตัวแรกเนี่ยเป็นตัวสารพัดประโยชน์นะครับที่เกมแจกมาให้นะทุกคนนะ ถ้าถามผมนะครับอ่ะในความคิดของผมนะผมเล่นเกมนะครับเราไม่ได้เล่นคนเดียวเนาะเราเล่นนะครับเป็นทีมเราเล่นกับเพื่อนๆนะครับฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองลาเชลนะครับอันดับที่หนึ่งเลยนะลาเชลทำอะไรได้บ้างครับลาเชลเนี่ยนะครับใครที่ไม่ได้เก็บไว้ก็ควรเลือกนะครับเพราะว่าตัวนี้มันดีจริงๆนะปราสาทได้แล้วก็มังกรได้นะครับส่วนใครที่ทำไว้แล้วเนี่ยผม ซี หนึ่ง อยู่นะครับ ซี สอง นะฮะ ซี สอง จะเก่งขึ้นนะครับ ซี สอง ก็ถือว่าดี ซี สอง เนี่ยเพื่อนๆสามารถเอาไปลงมังกรนะครับถ้าเอาไปลงมังกรนะครับคุณจะได้ในเรื่องของเพิ่ม turn ลดพลังป้องกันนะครับและก็ระยะเอ่อแล้วก็ระยะเวลาของกายภาพเบาบางเนาะนะครับเป็นสี่ turn เนี่ยก็คือเพิ่ม turn เกาะลดเกาะสี่ turn แล้วก็ เพิ่มนะครับกายภาพเบาบางอีกสี่ turn นะก็คือลดป้องกันยี่สิบเก้านะครับได้ความเสียหายกายภาพที่ได้รับอีกยี่สิบสองนะครับจากสาม turn นะเป็นสี่ turn นะครับในการอัพ ซี สอง ซึ่งถามว่า ซี สอง เนี่ยเก่งที่ไหนนะครับก็ต้องมังกรแหละนะครับ บี สิบห้า ชั้นสิบห้านะครับตัวนี้เด่นเลยนะครับ damage นี่พุ่งเลยนะเพิ่มขึ้นเลยนะครับเพราะว่าในส่วนของเกาะแตกมันอยู่นานขึ้นนะครับแล้วก็เวทเบาบางเนาะต่อมาครับผมนะ ซี หก นะครับก่อนจะถึง ซี หก เพิ่มเลือดเพิ่มจุดอ่อนเพิ่มพลังโจมตีนะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีหก ซี หก เก่งที่ไหนบ้างนะครับ ซี หก เนี่ยต้องบอกเลยว่าจาก skill หนึ่ง skill ล่างนะครับที่มันจิ้มเป้าเดียวด้วยนะ มันจะกลายเป็นจิ้มสามเป้านะครับฉะนั้นเนี่ยมันเก่งมากๆในเรื่องของสงครามปราสาทนะครับเนี่ยลดพลังโจมตีทั้งหมด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ลดความเสียหายที่สร้างขึ้นนะครับก็คือ ลดทั้งเวทนะครับลดทั้งเวทแล้วก็กายภาพตัวไหนที่เป็นเวทแรงๆนะครับตัวไหนที่เป็นกายภาพแรงๆเนี่ยลดไป ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ยังสามารถลดความเสียหายที่ได้รับ นะครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็มีเผาไหม้นะครับซึ่งณปัจจุบันนะครับหลายคนเนี่ยที่เป็น ไอ ดี โตๆ ไอ ดี สูงๆนะครับก็ยัง เรียกว่าใช้นะปั้นใช้กันนะดูอย่างเดลโลเนี่ยตีแรงๆนะครับเดลโลนี่คือแบบ โคตรแรงทุกคนนี่เห็นไหมนะอันดับหนึ่งเนี่ยนี่เห็นไหมมีในส่วนของราเชลนะครับแล้วก็บิกิตโอ้แต่นี่คือตัวเขา full หมดเลยไงนะก็เรียกว่าทำคะแนนไปหกล้านนะครับแล้วถามว่าพี่ผมก็ตีนะได้ล้านหนึ่งแล้วสองล้านแล้วเนี่ยผมควรที่จะยังต้องทำไหมนะครับอ่ะมันมีในเรื่องของรางวัลนะนะครับซึ่งรางวัลเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้ากิวไหนที่แบบว่าทั่วๆไปอย่างกิวผมเนี่ยบางวันเราก็จะได้ rank S กันนะส่วนใหญ่จะ S กันหมดแล้วนะของผมนะครับถามว่ามันเพียงพอไหมอ่ะคุณดูนะครับเนี่ยถ้าเป็น เอส เอส เนี่ยคุณได้หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับฉะนั้นเนี่ยหลายคนอาจจะแบบในกิวผมเนี่ยเอ้ยทำไมผมต้องตามแบบประมาณเนี่ยเที่ยงคืนนะเที่ยงคืนผมจะนอนผมก็ต้องตามแล้วใครยังไม่ได้ตีกิวตีกิวไว้ด้วยนะตีปราสาทด้วยนะครับเนี่ยได้หนึ่งร้อยสี่สิบแล้วถ้าเกิดมันเป็น สาม เอส เนี่ยนะครับมันได้หนึ่งร้อยหกสิบตรงนี้ดียังไงตรงเนี้ยสามารถเอาแต้มไปแลกในร้านค้าพวกใบ Seven Knights หรืออื่นๆได้เพียบเลยครับอ่าแล้วถ้าเกิดว่านี่ครับอันดับเอ่อ อี เอ็กซ์ นะ อี เอ็กซ์ บวกเนี่ยนะครับคุณจะได้ของที่มันแบบว่าโอกาสได้รับมันก็จะเยอะขึ้นเนาะนะครับก็จะประมาณนี้เลยในเรื่องของกิลแถมนะครับเรายังไปลงในส่วนของที่อื่นได้อีกนะครับนอกจากปราสาทนอกจากมังกรนะสำหรับเอ่อราเชลนะครับนี่โรงหอหอคอยไม่สิ้นสุดหอคอยแห่งบททดสอบลงได้ครับหรือ dungeon บางด่านนะครับที่เราต้องการเอาไปลงเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีแล้วก็ลงได้นะฉะนั้นเนี่ยนะครับตัวนี้มันไปได้หลายคอนเทนต์นะครับผมเลยค่อนข้างเชียร์ราเชลอันดับหนึ่งเผื่อใครอยากจะทำ ซี หก นะครับใครคนละกิลนะต้อง ซี หก นะครับราเชลแต่ทีนี้ถามว่าพี่แล้วถ้าผมจะกระจายได้ไหมสัก ซี สอง ได้ไหมก็ ซี สอง เนี่ยเอ่อมันจะยังไม่ได้เรื่องของปราสาทนะครับมันจะได้ในแค่ตีมังกรแรงขึ้นเนาะชั้นสิบห้านะครับเพราะว่าในเรื่องของตรงนี้ครับลดป้องกันแล้วก็กายเบาบางเนี่ยนะเอ่อกายภาพเบาบางเนี่ยมันจากสามเป็นสี่เนาะมันก็ถือว่าช่วยได้ค่อนข้างระดับหนึ่งนะครับอืมก็ถือว่า damage พุ่งขึ้นแหละถ้าเกิดว่าใครที่มีระหว่าง ซี ศูนย์ ถึง ซี สอง นะครับ ซี สอง จะแบบว่าทำ damage ได้ดีกว่าเนาะนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ถ้ากิลถ้าปราสาทเนี่ยต้องหกนะครับอ่ะแล้วตัวต่อมานะครับมีตัวไหนอีกบ้างที่แนะนำนะครับก็ต้องเป็นพี่ลูดี้ทีมถึกของเรานะครับตัวนี้บอกเลยว่าใครที่รักสาย พี วี พี นะครับใครที่รักสายกิลวอลซีกวอลนะครับแบบตีซีกเนี่ยเป็นชีวิตจิตใจนะครับ arena สงครามเบ็ดเสร็จเนี่ยนะครับสงครามเบ็ดเสร็จลูดี้ครับผมนะตัวนี้ตึงมากนะครับได้อะไรบ้างนะครับลูดี้เป็นตัวที่แบบว่าเอามาเล่น พี วี พี โดยเฉพาะเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมอัพสองเนี่ยก็คือเพิ่มพลังป้องกันมาสิบสองแล้วก็เพิ่มตรงนี้มาอีกหกนะครับนี่หลังจากเพิ่มนะครับเพื่อนๆนะระยะนะครับในเรื่องของเวลาลิงก์ก็กลายเป็นสาม turn นะครับอืมก็ของเดิมมันสอง turn นะลิงก์สอง turn นะครับอัพขั้นสองกลายเป็นสาม turn นะครับนี่เห็นไหมแล้วก็ยังเพิ่มเลือดเพิ่มบล็อกนะครับเพิ่มถึกขึ้นอีกถึกถึกแบบถึก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังป้องกันอีกนะครับเนี่ยอันนี้คือ ซี หก เพื่อนๆ ซี หก เพิ่มอะไรบ้างนะครับ ซี หก ก็คือเพิ่มคุ้มกันการเคลื่อนไหวต่อเนื่องสอง turn นะครับเรียกว่า ซี หก นี่คือแบบถึกจัดอะเอาลงยากมากนะครับถ้าเกิดรูดี้ ซี หก นะสาย พี วี พี นะครับ พี วี พี ที่ไหนบ้างพี่นะครับ พี วี พี ก็อ๋อวันนี้ผมยังตีไม่หมดเนาะเดี๋ยวผมตีในกิลให้ดูเออตีใน live stream เนาะสำหรับกิลเนี่ยครับก็จะเป็นบ้านที่เขายังถึกนะบางคนก็ใช้เพตันนะครับเพตันรูดี้กันบ้านกันนะครับเนี่ยกันในสงครามเนี่ยนะครับทั้งกันทั้งบุกเนี่ยเล่นได้เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาใช้เป็นทีมกายภาพถูกไหมกายภาพแบบเนี่ยอย่างเงี้ยถามว่าจะอะไรเข้านะก็อาจจะรูดี้ ซี หก เพตันอาจจะสักเกิน ซี สอง นะครับแล้วก็ตัวฮิวสักตัวเล่นยื้อให้เวลาหมดนะครับเล่นยื้อถ้าเกิดเราฆ่าเขาไม่ได้เวลาหมดใครเลือดเยอะกว่าก็ชนะไปเนาะอันนี้ก็ได้ที่หนึ่งนะครับ และอีกอันนึงก็คือเนี่ยครับ ในส่วนของสงครามเบสเสร็จนะครับอันนี้คือแบบของดีเลยนะ คือตอนนี้ของผมนะครับจบที่ rank หกพันนะครับจบคือเรียก หกพัน ป่ะเนี่ย คือตรงนี้มันเป็นคะแนนปัจจุบัน หกพัน นะครับมันได้ของตรงนี้เลยนะเนี่ยเพชร สามพัน ก็คือได้ สองร้อย หนึ่งพันสองร้อย สองพัน แล้วก็ สามพัน นะครับซึ่งทีมถึกกับทีมเดียเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าเอ่อในรายการเนี่ยนะทีมเนี่ยนะอันนี้ผมจัดนะครับผมเพิ่งเปลี่ยนมาจัดใครอยากให้ผมทำนะครับไกด์แนะนำอันเนี้ย ในเรื่องของสงครามเบสเสร็จก็สามารถคอมเมนต์ได้เนาะตอนแรกผมไม่ได้จัดไงผมเกือบไม่จบทุกคนผมเกือบอดเพชรนะครับผมก็เลยแบบอ่าไปนั่งจัดเนี่ยแล้วก็ ทีมจะอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ยก็จะแบ่งเป็นกายภาพเวทแล้วก็ กายภาพแล้วก็ถึกเดทเนาะนะฮะมีผสมนิดหน่อยเออถ้าเกิดว่ามีลูดี้เนี่ยนะครับ win rate มันก็จะเยอะขึ้นนะนะครับในเรื่องของทีมสี่แล้วก็มันยังมีทีมห้าอีกนะนะครับถ้าเกิดเรา rank ที่สูงขึ้นนะครับนี่ผมจดอยู่จบอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับอืม เรียกว่า จบได้ก็ดีใจแล้วฮะนะครับก็จะเป็นคอนเทนต์แบบนี้นะสำหรับ เอ่อในส่วนของลูดี้นะครับอ่ะต่อมาครับผมตัวต่อมานะครับอันดับต่อมาที่สามเลยที่ผมค่อนข้างเชียร์นะครับบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยพี่ผมว่าวานิซ่าดีกว่าลูดี้นะครับก็คืออันนี้แล้วแต่มุมมองนะอันนี้คือมุมมองของผมนะครับว่าเฮ้ยผมให้ราเชลอันดับหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วคะแนน เรียกว่าคะแนนหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะก็แบบมันเป็นทางเลือกเนาะนะครับใครแบบชอบ พี วี พี แบบอยากช่วยกิล พี วี พี นะฮะ เล่นเอ่อ arena เบสเซ็ตสงครามเบสเซ็ตเนี่ยคุณก็ไปรูดี้นะครับใครที่แบบอยากตีประสาทนะครับทำ damage เยอะๆนะครับ ก็ราเชลอ่ะตัวต่อมานะครับวานิซ่าเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งวานิซ่าตอนนี้ผม ซี สอง แล้วนะนะครับ ซี สอง ทำอะไรได้บ้างวานิซ่านะครับมันต้อง ซี หก ไหม นะครับอ่าวานิซ่าเนี่ยนะครับถ้า ซี สอง ผมก็มองว่ามันเก่งแล้วนะ กระจัด buff สองอันนะครับอัตรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ซี สอง คือแบบเก่งแล้วอ่ะจริงๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ซี หก เนี่ยคุณก็จะได้ในเรื่องของ เอช พี เพิ่มขึ้นเข้าเป้าเพิ่มขึ้นพลังโจมตีแล้วก็จะได้ skill นี้ครับอ่า ซี หก นะครับเมื่อ skill ทำงานหนึ่งครั้งนะครับจะได้รับเวทเบาบาง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อัตรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อเนื่องสอง turn นะครับผมเนาะก็จะเป็นในเรื่องของ passive นะครับ ที่จะเพิ่มขึ้นมานะครับผมนี่ อันนี้เลยนะถามว่า มันต้องมีไหมเออถามว่ามันต้องมีไหม ก็ถ้าไม่รู้นะผมเองก็ไม่ได้เป็นสายเวทขนาดนั้นนะครับก็คือไม่ได้เล่นแบบเวทอะไรเยอะขนาดนั้นก็เรียกว่าของผมผมว่า ซี สอง ก็พอนะตัวนี้นะครับอืมหรือใครที่เล่นอยู่ ซี หก แล้วคิดว่ามันต้องหกเท่านั้นก็ลองคอมเมนต์บอกกันบ้างส่วนโดยส่วนตัวแล้วที่ผมดู skill นะครับ ผมคิดว่าสองก็พอแล้วนะสำหรับวานิซ่านะครับ เออผมว่ามันใช้ได้ไม่เยอะมากนะจริงๆมันก็ใช้ได้หลากหลายแหละนะวานิซ่าจะบอกว่าไม่เยอะมากก็ไม่ได้นะครับวานิซ่าเนี่ยนะครับบางคนเอาไปเล่น arena ถ้าเกิดใครที่เล่น arena ประจำเนี่ยอ่า arena ทีมแบก speed นะแบบแบกประจำเลยนะแบบวิบี้ไม่ได้ผมต้องวานเนซ่าเท่านั้นเนี่ยของผม speed สามสี่เก้าใช่ไหม นะครับของคุณอาจจะ speed สี่ร้อยกว่าใช้วานเนซ่าแบกเนี่ยก็ใช้ได้ครับก็ไปทำ ซี หก เนาะนะครับมันขึ้นอยู่กับ combo ขึ้นอยู่กับทีมที่เล่น นะครับแล้วก็ยังเอาไปลงในส่วนของอันนี้ได้เนี่ยนะเอ่อสงครามกิวนะครับลูดี้มันทีมถึกใช่ไหมวานเนซ่ามันทีมเวทไงวานเนซ่าเปิดมา skill ล่างถ้า speed สูงทีสูงใช่ไหมอ่ะเปิดมา skill ล่างไปก่อนนะครับอาจจะเมลคีล่างตามอีกที stun เพิ่ม cooldown stun แล้วก็ย่อนฮียิงหรือจะเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับหรือบางคนบอกว่าจะไปไต่หอพี่ผมว่าวานเนซ่ามันดีมากนะผมอยากไปไต่หอหอคอยเมสิ้นสุดนะครับอยากไปไถด่านก็ได้เหมือนกันนะครับอืม ไอเนี้ยก็ต้องอยู่แล้วว่าในทีมคุณเนี่ยนะครับจำเป็นต้องมีวานเนซ่า ซี หก ไหมหรือ ซี สอง ก็พอแล้วเนาะนะครับ แล้วถามว่าพี่แล้วถ้าเกิดว่าผมทำลูดี้ ซี สอง พอไหม ซี สอง ก็ต้องบอกว่า มันอาจจะ ไม่ได้ถึกมากนะถ้า ซี สอง นะครับแต่ถ้า ซี หก เนี่ยสมมุตินะว่าใครที่ทำทีมถึกนะครับเล่น arena เนี่ยคุณอาจจะลองวางแผนนะปัจจุบันเลยก็ได้นะว่าเฮ้ยพี่ผมอยากทำ ลูดี้ ซี หก นะครับใน เอ่อในเรื่องของ list เนี่ยที่ต้องการเนี่ยผมไปเลือกเพตันดีไหมผมจะได้เพตัน ซี หก ด้วยถ้าเกิดคุณดวงดีแล้วก็อีกตัวเนี่ยผมเลือกคาม่าเนาะคาม่าเพตันเนี่ยคุณก็ได้ทีมนึงละในการกันบ้านใน arena ที่เป็นทีมถึกแล้วก็ได้ เอ่อในเรื่องของ ทีมสงครามเบสเซตนะครับอ่ะอีกทีมหนึ่งเนาะก็เรียกว่าเป็นทีมที่แน่นเลยนะถ้าเกิดว่า ซี หก ทั้งสามตัวนะครับตัวที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่แบบเอาไว้ฮิวนะตัวที่ฮิวตัวแบบล้างสถานะอะไรพวกนี้เนาะก็ได้นะครับอ่ะแล้วที่เหลือตัวต่อมาแล้วพี่มันมีตัวไหนที่น่าสนใจบ้าง สำหรับ Seven Knights นะครับคิดเนี่ยผมได้มาอีกตัวนะทุกคนนะเนี่ยผมได้มาอีกตัวจริง ผมยังไม่ได้ปั้นเลยนะผมกำลังคิดว่าผมจะไปรวมดีกว่า รวมหรือเปล่าเนาะเพราะว่าเท่าที่มันรีเมคมาเนี่ยนะครับ ผมเอามาเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่า ซี สอง ใช่ไหม ซี สอง มันก็แค่แบบว่าสกิล skill นะคือสามารถใช้ skill ได้ต่อโดยณปัจจุบันเนี่ยทีมเดสผมรู้สึกว่ามัน content มันไปได้น้อยมันเล่นยากฉะนั้นในคลิปเนี่ยผมยังไม่ค่อยแนะนำให้อัพ C นะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่มีสักตัวเนี่ย คุณอาจจะไปเปิดตู้นะครับไปเปิดตู้ช่วงนี้ช่วงนี้มันมีตู้ rate up เนาะนะครับหนึ่งตัวก็ได้นะหรือว่าอ่ะจะรอเลือกก็ได้นะครับเผื่อว่าพี่เอาไว้ติดๆสักหน่อยนึงนะมันเป็นแบบทีมเดสเผื่อวันหน้ามันเก่งขึ้นกว่านี้ combo มันเก่งขึ้นกว่านี้ได้เผื่อแบบว่าเอลิเซียมันเข้ามาแล้วมันเก่งขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะมันสามารถ combo กันได้ก็อ่ะณปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเข้ามาแล้ว skill มันเล่นด้วยกันได้ก็อาจจะเลือกก็ได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ย ส่วนตัวต่อมาครับผม เดลโลนะเดลโลเนี่ยผมเป็นตัวที่มองว่าเฮ้ยมันเก่งนะใน สามทีมนะครับ speed สูงๆแรงๆเนี่ยซีเยอะๆเนี่ยเก่งใน กิลนะครับแต่มันก็มีตัวอื่นมี combo อื่นที่เราไปเล่นได้ฉะนั้นเนี่ย นะครับถ้าเจอทีมถึกเจอรู้ที่มันอาจจะสับไม่ตายก็ได้ถ้าเกิดเราไปกันบ้านเนาะนะครับผมก็อาจจะมองว่าอ่ะเป็นตัวเลือกท้ายๆแล้วถ้าเกิดว่าผมจะทำนะสำหรับเดลโลนะครับอืมเป็นตัวท้ายๆเลย นะเรียกว่าแต่ยังไม่ท้ายสุดนะเดลโลนก็เป็นตัวเรียกว่าท้ายๆแล้วก็มีไอรีนนะครับ ไอรีนไอรีนผมให้ภาษีดีกว่าเดลโลนิดนึงนะเพราะว่าไอรีนเนี่ยนะครับก็มีในเรื่องของเพิ่มกายภาพด้วยแล้วก็สามารถคืนชีพได้แล้วก็มีช็อตนะครับตัวนี้ก็ พี วี พี ล้วนๆเลยนะ ก็ อาจจะทำได้นะครับ ถ้าเกิดว่าสมมติว่าพี่ลาเชลผมเนี่ยมัน ซี หก แล้วรูดี้ผมจะ ซี หก แล้วผมมาเอาไอรีนดีไหมก็ได้นะครับเนาะเป็นตัวเลือก ที่อยู่ประมาณเดลโลนี่แหละไอรีนเดลโลแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะว่าตัวไหนนะ ส่วนพี่เจฟฮะพี่เจฟเนี่ยนะครับต้องคนใจรักแล้วก็เล่นทีมถึกพี่เจฟเนี่ยจะเก่งมากตอนที่เป็น ซี หก นะครับ ถ้าใครใจรักนะเออพี่เจฟแบบถึกสะท้อนเนี่ยนะครับคือมันเป็นตัวถึกนะฮะฉะนั้นเนี่ยสีน้อยมันยืนไม่ไหวครับเพราะว่าตัวอื่นเขา damage มันล้นแล้วไงอย่างพี่คายอย่างเงี้ยโอ้โห ยืนยังไงก็ไม่ไหวนะครับอ่ะอันนี้นะครับ ซี สอง เนี่ย ซี สอง จะได้เรื่องของคุ้มกันการเคลื่อนไหวต่อเนื่องสาม turn นะครับและ ซี หก เนี่ยเผาไหม้ นะครับ เนี่ย เปลี่ยนผลเผาไหม้เป็นหนวดมังกรที่สร้างความเสียหายเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีทุก turn นะครับอันนี้ก็คือเก่งนะ ก็คือจะเก่งเลยพอ ซี หก เนี่ยเรียกว่ายืนไหวนะครับนี่เห็นไหมเพิ่ม ซี หก คุณดูดิเห็นไหมเนี่ยเออเจฟ ซี หก ก็เก่งนะไม่ใช่ไม่เก่งนะครับแต่ว่า คุณจะเล่นหรือเปล่าคุณจะเอาไปลงคอนเทนต์อะไรซึ่งมันก็ต้อง พี วี พี ถูกไหมถ้าเกิดเจฟ ซี หก นะครับทีมถึก นะฮะก็ อาจจะใช้น้อยนะนะครับเจฟ แล้วตัวสุดท้ายที่ผมเอาแลกไปแล้วนะเพื่อนๆนะนั่นก็คือในส่วนของสไปซ์นะครับสไปซ์เนี่ยใครที่อยากจะแลกเนี่ยต้องดูรีเมคนะว่า รีเมคมาแล้วมันจะเก่งไหมนะครับอันนี้แต้มกิวเนาะผมแลกไปแล้วนะนะครับอันนี้ผมบอกว่าคืออยากให้ทุกคนอ่ะช่วยกันตีประสาทตีประสาทเยอะๆเห็นไหมคะแนนตรงนี้ครับเนี่ยมันสามารถแลกได้นะครับ เนี่ยพอแลกเราก็จะได้สุ่มนะครับออกมาก็จะมีลูดี้คริสเดลโลนนะครับไอรีนลาเชลเจฟสไปซ์ นะครับ ก็สไปซ์เป็นอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายเลยที่ผมมองว่าน่าแลกนะครับจริงๆมันถามว่ามันเก่งไหม มันเล่นทีมถึกได้อาจจะเก่งตอนเกเรดัสเข้ามาก็ได้นะครับเนาะ ฉะนั้นเนี่ย แต่ปัจจุบันเนี่ยผมว่าใช้ยากนะยากมากไม่รู้จะไปลงที่ไหนเหมือนกัน นะครับสรุปเลยนะถ้า แนะนำนะครับผมแนะนำลาเชลเนี่ยมันใช้ได้หลายที่นะครับทำ ซี หก นะครับ หรืออาจจะไปแบ่งลาเชลสัก ซี สอง เพื่อไปลงมังกรแล้วก็ไปทำลูดี้ ซี หก ก็ได้นะครับเผื่อว่าเดี๋ยวลูดี้มันยังมีแจกอีกนะทุกคนนะ ในเรื่องของการ login เนาะนะครับอ่าลูดี้อาจจะทำลูดี้ ซี หก ก็ได้เนาะนะครับที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆอาจจะดูอาจจะเป็นวาเนซ่าเนี่ยนะครับวาเนซ่าอีกตัวหนึ่งที่อ่ะถ้าเกิดเล่นเวทช็อปเวทนะครับก็ทำ ซี หก ได้ครับผมนะก็จะมีหนึ่งตัวสองตัวนะครับสามนะครับที่เหลือเนี่ยคริสต้องบอกว่าคริสเนี่ย ติดเดทยากจริงนะอาจจะต้อง up skill นะครับใครที่บอกว่าพี่ เดทเนี่ยใครที่เล่นอยู่อ่ะใครที่เล่นทีมเดท main ทีมเดทบ้างบอกผมนิดนึงว่าซีสูง up skill เก่งไหมนะครับอันนี้ผมยังไม่กล้าลงทุนในการทำจริงๆส่วนเดลโลนไอรีนผมว่าพอๆกันนะแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผมให้ภาษี ไอรีนดีกว่านิดนึงนะในการปั้น ซี หก หรือว่า ซี สอง ขึ้นไปนะครับมากกว่าเดลโลนนิดนึงส่วนเจฟเนี่ยต้องใจรักจริงๆนะต้องแบบทีมถึกจริงๆนะครับอ่ะส่วนแล้วพี่มันแจกตอนไหนอีกครับพี่ลูดี้นะใครที่เล่นพร้อมผมนะครับอ่ะเพื่อนๆสามารถดูในเรื่องของ เอ่อเช็คชื่อได้นะครับเนี่ยเช็คชื่อเนาะ ตั้งแต่คนที่เล่นด้วยกันใช่ไหมเนี่ยเดือนแรกก็จะแจกลูดี้นะครับ ไอรีนก็แจกวันที่เท่าไหร่หกสิบเนาะ หกสิบอันนี้ห้าสิบนะครับ หกสิบก็สองเดือนมาดีเนาะสองเดือนได้ไอรีนนะครับเนี่ยตัวพวกนี้ก็โอ้โหเรียบร้อยเอ้ยนี่ไงลาเชลอ่ะลาเชลเพื่อนอาจจะคำนวณก็ได้นะเนี่ยสามเดือนคุณได้ลาเชลนะครับแล้วก็ เดลโลเนาะเนี่ยเจฟร้อยห้าสิบ เนี่ยสไปซ์ร้อยแปดสิบนะครับ คิด เอ๊ะแต่ก่อนนั้นลูดี้ไม่มีแล้วเหรอผมนึกว่ามันมีลูดี้ทุกคน ไม่มีแล้วเหรอผมจำผิดเลยเนี่ย วิตายแล้วขออภัยนะครับก่อนนะขอขอดูดูรายละเอียดอีกทีนึง วิลูดี้ไม่มีแล้วทุกคน อันเจฟใช่ไหม เออนะฮะผมน่าจะจำไอ้ตัวนี้ผิดเป็นลูดี้มั้งเนี่ยขออภัยด้วยนะทุกคนนะ ลูดี้ไม่มีแล้วครับอืมอันนี้ก็คือใบสุ่มตำนานทองนะฮะ ตำนานล่างอันนี้สุ่มแล้วก็มีเอสเนาะเนี่ยสามร้อยนะครับมีแค่นี้ ขออภัยฮะลูดี้ไม่มีแล้วฉะนั้นเนี่ยใครที่จะทำลูดี้ ซี หก ก็ ถ้ามันเจ็ดตัวใช่ไหม ตอนนี้มัน ซี ศูนย์ ใช่ไหม ซี ศูนย์ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะลูดี้ อ่ะสมมุติว่าเขาทุกคนมีลูดี้ ซี ศูนย์ เนาะนะครับ อ่ะ ซี หนึ่ง ก็หนึ่งตัวสองตัวสาม สี่ ห้า หกตัวเล็กตัวหนึ่งนะครับเล็กตัวหนึ่งสามารถไปเลือกตัวอื่นได้สมมุติคนจะทำนะ นะครับนะลูดี้ ซี หก อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนตัวผมเนี่ย ผมก็น่าจะไปลาเชลแหละอืมแล้วก็ที่เหลืออาจจะไปลงลูดี้นะครับ เนาะเพราะว่าเดี๋ยวลาเชลมันแจกมาอีกตัวหนึ่งลาเชลอยากอยากทำเหมือนกันนะ ซี หก นะครับเพราะว่าจะ อยากเป็นคนรักกิวอยากตีประสาทเราเป็นหัวกิวไงเราอยากได้แบบคะแนนสูงนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ลูกกิววันนี้ผมตีไปยังเนี่ยสงครามชิงปราสาทผมขอดูของผมก่อนนะผมตีไปยัง อ่ะหวดไปแล้วนะผมตีอยู่ได้โอ้โห เดี๋ยวคุณแบงค์คุณแบงค์สองล้านกว่าเลยทุกคนนี่เห็นไหมอันนี้คนรักกิวเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมคนรักกิวเหมือนกันช่วยกันแบกขึ้นอันนี้ตีไปกี่คนแล้วเนี่ยตีไปสิบหกคนนะซัดไปเอสแล้วนะครับ ถ้าที่เหลือเนี่ยตีไหวเนี่ยเห็นไหมนะครับคะแนนกิวก็จะเป็นสามสิบล้านทุกคนตรงนี้จะได้เพิ่มนะครับ เนี่ย โอกาสที่แบบจะได้ของก็ดีขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยกิวมันก็อยู่กับเรานานๆเราก็เล่นทุกวันเนาะนะครับแต่อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะว่าอยากได้อะไรนะครับอืม ก็อย่างที่สรุป อ่ะที่อันดับแรกผมให้ลาเชลอันดับสองผมให้ลูดี้อันดับสามผมให้วานเนซ่าที่เหลือก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับคลิปนี้ประมาณนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม